อืม
รวบรัดตัดความต่อสายไปที่คุณสุชาติชมกลิ่นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเสเฮงแห่งบ้านชลบุรีก็แล้วกันนะครับไปถามถ่ายกันนิดหนึ่งมีคนเอาภาพคนไปร่วมงานวันเกิดของเสเฮง
อ่า เอารูป
มาเทียบกับภาพ hardcore เสื้อเหลืองเมื่อวันที่17แล้วก็จับคู่ปรากฏว่าเหมือนกันตั้งหลายคู่
เออหน้ามันเหมือนคล้ายมาก
ตกลง hardcore เสื้อเหลืองเมื่อวันที่17เนี่ย
อืม
เป็นเด็กเสเฮงจริงหรือเปล่าสักครู่หนึ่ง
ก็ต้องถามเจ้าตัวแล้วกันเจ้าตัวจะตอบอย่างไรเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันนะคะ
ก็แฟร์ๆก็ต้องฟัง
เดี๋ยวสักครู่อ่ะ
คุณสุชาติได้อธิบายความกันนิดหนึ่ง
อืม
สักครู่หนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะแต่หลายคนจริงๆนะเขาจับคู่กันมานี่โลกโซเชียลนี่สุดยอดจริงเขาสามารถที่ไปตามล่าข้อมูลโน่นนี่นั่นแล้วก็มาเชื่อมจิ๊กซอว์แล้วก็ให้คนอ่านง่ายขึ้นก็คือวงกลมให้เห็นอ่ะไปกันที่คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ฟันธงตรงประเด็นเขากล่าวหาว่า hardcore เสื้อเหลืองเมื่อวันที่17พฤศจิกาเป็นเด็กของคุณสุชาติอธิบายเลยฮะ
อืม
กราบเรียนคุณดนัยอย่างนี้ครับว่าที่คนไปชุมนุมเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นคนชลบุรีจริงนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
แต่เขาไปเนี่ยเพราะว่าเขา ไปชุมนุมในขอบเขตที่เขาตำรวจเขาจัดให้เขาไปแสดงออก ในเชิงสัญลักษณ์ว่าเขาไม่รับร่างไอลอเขา รักสถาบันถูกไหมฮะ
ครับครับ
ในส่วนที่เขามีเรื่องมีราวกันเนี่ย อันนี้ผมเรียนตรงๆว่าผมไม่ทราบแต่ผมดูจากคลิปนะฮะว่าเหตุที่มันเกิดคือว่าที่ดูจากคลิปนะฮะมันมีรถน้ำวิ่งเข้าไปเหยียบพวกเขาไปชนพวกเขาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ต้องเขาเรียกอะไรเขามีคนแก่มีเด็กไป
ครับ
อันนี้ผมเรียนเนี่ยผมไม่ได้มาแก้ตัวนะแต่ผมสอบถามความเป็นจริงมาหมดแล้ว
ครับ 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 โอเค ครับ
อืม
นะฮะ
ครับครับเป็นสองประเด็น
แต่ถามว่าเป็นเด็กของผมไหมไม่ใช่เด็กของผมเพราะผมก็ว่า
ครับ
เพราะว่าที่ผมรู้มาจาก เฟซหรือจากที่เขาขุดคุยกันในไอจีเนี่ย
ครับ
เขาไม่ใช่คนในพื้นที่เขตเลือกตั้งผม
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ผมเขตเลือกตั้งผมไม่ได้อยู่ตรงเขตตำบลนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ถามว่ารู้จักไหมเพราะว่าหนึ่งงานมันเกิดผมคนมาเป็นหมื่นๆคนอ่ะเขาก็
ครับ
ผมก็ไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับครับเป็นสองประเด็นแล้วกันคุณสุชาติถ้าเป็นสองประเด็นแล้วกันประเด็นที่หนึ่งก็คือ
นะฮะ แต่ด้วย
hardcore เสื้อเหลืองวันนั้นเป็นใครกันแน่เป็นเด็กของใครกันแน่อีกประเด็นหนึ่งก็คือเหตุการณ์ในวันนั้น17พฤศจิกาใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อนพูดกันแบบแฟร์ๆนะตั้งคำถามว่าใครเริ่มก่อน
ครับ อาป้าผมรู้ผู้ชายไม่ต้องกลัวคุณดนัย
ครับครับกลับไปที่ประเด็นที่หนึ่ง
นะครับ
อืม
เรื่องประเด็นที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่เด็กของผมนะฮะ
hardcore ประเด็นที่หนึ่ง hardcore ที่ไปปรากฏตัววันนั้นก็เป็นคนชลบุรีจริงๆแต่
อืม
เป็นคนชลบุรีจริง
เขาไม่ใช่เด็กของคุณสุชาติ
ไม่ใช่เด็กของผมไม่ใช่ลูกน้องผม
ไม่ใช่ลูกน้อง
ถูกไหมฮะ แต่รู้จักไหมรู้จักนะฮะ
ฮะ
อืม
เพราะว่าคนเนี่ย ที่ไปเนี่ยคนชลบุรีผมรู้เขารู้จักผมเยอะมากกว่าผมรู้จักเขาเอาเงี้ยถูกไหมฮะ
ฮ่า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 
อืม
แต่ถามว่า เขาไปเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยผมก็ให้ทางผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่ผมรู้จักอะ ไปเช็คข้อมูลไปสอบถามเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันเกิดเหตุการณ์ว่าเขาไปเนี่ยเขาไปแจ้งความจำนงว่าเขาชุมนุมเพื่อแสดงออกในเรื่องของ การปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะมีร่างไอลอเข้า
ครับ
ตำรวจเขาให้อยู่ในลวดหนามที่กั้นเอาไว้สองข้างนะฮะ แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่า รถลวดหนามเนี่ยมันโดนรถน้ำวิ่งเหยียบชนเข้าไปไล่เหยียบคนแก่คนเด็กที่เขาพาไป
ครับ
ถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องป้องกันตัวเองไม้กับหินที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นตัวหนอนที่ไอ้พวก เขาบอกไอ้พวกที่มันมาเนี่ยคือม็อบคณะราษฎรเนี่ย มันใส่หมวกกันน็อกมันเอาหินมาเฟี้ยงใส่เอาไม้มาเฟี้ยงใส่เข้าไป เขาก็ต้องปกป้องถ้าเขาไม่ปกป้องแม่เขาที่ไปด้วยบางคนก็เกิดบาดเจ็บเสียชีวิตทำอย่างไรเขาบอกงี้ ถูกไหม แต่ถามว่าถ้าเกิดมีการเกณฑ์ไปจ้างไปเนี่ย ไม่มีทางหรอกครับที่คนจะ มาได้เงินแล้วจะมายืนตายสู้ตายกันอย่างนั้นนะถูกไหมฮะ
ครับ
นี่ประเด็นแรกคือผมยืนยันว่า ไม่ใช่คนที่ผม ไม่ใช่คนไม่ใช่ลูกน้อง
ไม่ใช่ลูกน้องอ่ะ
นะครับ
บางคนอาจจะรู้จักจริงแต่ไม่ใช่ลูกน้องโอเค
แต่รู้จักไหมรู้จักบ้างเพราะว่าคนชลบุรีผมก็รู้จัก เขาก็รู้จักผมถูกไหมฮะ
ครับ เห็นว่าวันนั้น มีคนจากเขตหลักสี่ของคุณศิระมาร่วมชุมนุมด้วยใช่ไหมครับเสื้อเหลืองวันนั้น
คือวันนั้นน่ะที่ผมถามจากคนที่ไปเนี่ยพอดีผมว่าให้ผู้ใหญ่บ้านไปถามไง คือคนที่ไปวันนั้นน่ะมันไม่ได้แค่จังหวัดชลบุรีจังหวัดเดียวแต่มีคนหลายๆที่มารวมกันแต่ว่าตำรวจอ่ะเขาให้ไปอยู่ในส่วนที่ นั่งชุมนุมตรงนี้ได้ที่ไม่ผิดกฎหมายของเขาอ่ะนะฮะ
ครับ
นะฮะเขาก็อยู่ในที่ตั้งของเขาแต่ว่า ช่วงที่มันเกิดชุลมุนเนี่ย ที่ผมรู้ตอน 2-3 ทุ่มอีกด้วยนะคุณดนัยว่ามีคนโดนยิงแล้วก็ไปโรงพยาบาลราชวิถี นะครับคนเสื้อเหลืองที่โดนยิงเนี่ยมี หลายคนแล้วว่า เขาก็ไปผ่ากระสุนออกอะเพราะมันไม่ได้โดนจุดสำคัญไงถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้ตรงส่วนเนี่ยเราถามว่า เราก็ไม่คิดว่าการชุมนุมครั้งเนี่ย มันเป็นการชุมนุมโดยการแสดงออกโดยถูกต้องตามกฎหมายในที่ที่จัดให้เนี่ย มันไม่ควรเกิดเหตุปะทะนะครับ ผมเองอ่ะก็ในส่วนหนึ่งผมก็ไม่ได้ว่าม็อบคณะราษฎรอะไรทั้งสิ้นผมไม่เคยออกมาต่อว่าเขาเลยเขาจะทำไงเรื่องของเขาแต่ผมก็ขอเรียกว่าสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่ควรก้าวล่วงกันถูกไหม
ครับ
แล้วอย่างเนี้ยผมเรียนเลยว่าพอคนเข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้เกิดเป็นความรู้สึกว่าคือมารังแกเขาอะมาทำร้ายเขาอะ คือคนที่ผมก็ถามเขากลับแล้วว่าตอนที่ไปชุมนุมเนี่ยแล้วม็อบคณะราษฎรเนี่ยเขามีชุมนุมด้วยไหมเขาบอก มันใส่หมวกกันน็อกมาพร้อมรบเลยเขาบอกงี้
ครับ
นะฮะ
ครับ
นะแล้วก็ผมเอง ก็มีคนสูงอายุที่ไปที่โดนหินทุบอะที่เขาสัมภาษณ์ในคลิปผมเพิ่งส่งเข้าไปในไลน์ของทีมงานคุณดนัยให้อ่านให้ฟัง
ครับ
นะก็เรื่องจริงทั้งนั้นนะครับเรื่องนี้
โอเคสรุปอย่างนี้ครับ ประเด็นที่หนึ่ง ม็อบเสื้อเหลืองวันนั้นบางส่วน เป็นคนชลบุรีจริงๆ ประเด็นที่สอง
เป็นคนชลบุรีส่วนมาก
แต่ไม่ใช่ลูกน้องของคุณสุชาติ ประเด็นที่3 คุณสุชาติยืนยันว่าได้รับรายงานว่า
ไม่ใช่ครับ
ทางฝั่งราษฎรเขาเริ่มก่อน
อืมถูกทำก่อน
ใช่
อืม
เริ่มก่อน
มี
โอเค
ข่าวช่องหนึ่งที่ไลฟ์สดตลอดเวลานักข่าวช่องนั้นเห็นหมดนะครับ
ครับ ครับโอเคเอา ก็ชัดเจนฮะขอบคุณมากครับ
ชัดเจนนะผมมีอะไรตอบได้ตอบได้หมดนะครับผมตอบได้
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้ฟังกันไปละ
ขอบคุณครับคุณทนายคุณมาเลยครับ
ครับ
ได้ฟังเหตุผลอธิบายกันไปละสุดแต่ใจแต่ละคนละกันอืม
ครับ ครับ คือ เวลาเสพข้อมูลนะ
เออ
ต้องตั้งสติ
ค่ะ
ต้องตั้งสติกันนิดหนึ่งเพราะว่าข้อมูลที่กระจุยกระจายกันออกมานั้นมันมาจากทั้งสองฝั่ง
อืม ถูกต้อง
แล้วแต่ข้อมูลจากฝั่งไหน
เออยืนอยู่ในจุดไหนจะพูดในมุมไหน
ยืนอยู่ในจุดไหน จะพูดในมุมไหน
อืม อืม
แม้กระทั่งเหตุการณ์เดียวกันกล้องคนละตัวยืนอยู่คนละมุม
อืม
คลิปหรือภาพที่ปรากฏออกมาบางครั้งมันจะบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันก็ได้
อ่ะ แน่นอน
มันมีคลิปอีกหนึ่งคลิปอยากจะให้ชมกันนะครับ
ค่ะ
ชมคลิปดังต่อไปนี้ครับเป็นคลิปที่2นะไอ้คลิปที่คุณสุชาติอ้างว่าราษฎรเอารถขนน้ำลุยฝ่าลวดหนามไปทางฝั่งของคนเสื้อเหลืองนั่นก็ได้ชมกันไปแล้วระหว่างที่สัมภาษณ์นะครับ
อืม อืม
แต่คราวนี้เราจะไปอีกหนึ่งคลิปฮะ
อ่ะไหนลองไปดูซิ
คราวนี้เป็นคลิปของอีกฝั่งหนึ่งคลิปของทางฝั่งราษฎรที่เขาถ่ายความเคลื่อนไหวของฝั่งคนเสื้อเหลืองบ้างอ่ะเชิญฮะ
อืม อืม
ไป ชายฉกรรจ์ขึ้นมาชายฉกรรจ์ขึ้นมา เดี๋ยววิ่งขึ้นสะพานลอยเลย เด็นชายฉกรรจ์ออกมาชายฉกรรจ์เสื้อเหลืองมาด้านหน้า
อืม
ใครพร้อมก็ออกมาเลย มันไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดน่ะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปบอกพวกเราเด็กมาเอาผู้ชายมา เราไปอยู่ตรงนู้นหมดเลยงั้นมันไม่ตกอ่ะ
เห็นไหมถอยนะ
สบายเลยครับตามสบายผมกันให้อยู่
เอาละครับเอาละครับตามสมควร ทีนี้แฟร์นะ เราก็ต้องเป็นกลางนะข้อเท็จจริงคืออะไรนะ
อืม
คลิปเมื่อสักครู่เราได้เห็นความรุนแรงที่มันก่อตัวจากทางฝั่งเสื้อเหลืองใช่ไหม
ค่ะ
เห็นภาพแล้วก็ได้ยินเสียงกันไปแล้วใช่ไหม
ชัดค่ะ
ก็ย้อนกลับไป ชมคลิป ที่เขาอ้างว่าราษฎรใช้รถขนน้ำลุยลวดหนามแล้วก็จะไปชนคนเสื้อเหลืองอีกทีก็ได้แฟร์ๆเชิญฮะ
อืม อืม
ย้อนกลับไปอีกทีนะฮะทันไหมฮะได้ไหมฮะ นี่เป็นรถขนน้ำของทางฝั่งราษฎรเหรอ
แต่ในนี้เขามีคำอธิบายว่าถ้าไปดูก่อนจะเห็นว่ารถขนน้ำเนี่ยเขาขับหนีเพราะว่าถูกม็อบอีกฝ่ายหนึ่งไปทุบรถไล่ อันนี้เขาอธิบายมา
โอเคโอเค
ที่เราเปิดคลิปไปเมื่อสักครู่เขาบอกต้องดูอีกด้านหนึ่งเขาบอกจริงๆรถขนน้ำขับหนีไม่ได้ว่าจะขับบุกไปเสื้อเหลืองบอกว่า
โอเค ใช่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  อ่ะอ่ะอ่ะ
ขับหนีเพราะถูกอีกฝ่ายหนึ่งพยายามไปทุบรถไล่เขา
อ่ะอ่ะโอเคตามสมควรพอ
อ่ะเราก็ฟังทุกฝ่ายแล้วกันเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์